เชื่อว่าเป็นภาพบรรยากาศที่ใครหลายคนก็อยากเห็นคลิปแบบนี้มานานสักระยะแล้วละครับสำหรับพ่อกานต์ชัยและน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่จูงมือกันอยู่ในงานวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงและล่าสุด สองถึงสาม วันมานี้ขนมาลัยเจ็ดสองมาให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนับแสนก็เรียกได้ว่าพ่อกานต์ชัยเนี่ยก็ยังคงยืนหนึ่งน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นแหละครับ
โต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 
หนึ่ง
มาแล้ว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 
สอง
สองใบ สาม
สาม สี
สี่่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ดแปดเก้าสิบพ่อเอนคร
พ่อเอนคร
โอ้มีอีกอ่ะ ป้า โอ้
อีกห้าหมื่น ฟัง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  ห้าหมื่นนะจ๊ะเป็นหกหมื่นนะจ๊ะ
ใครค่ะคุณพ่อ
นี่สุดยอดครับสุดยอด
อ่าขอบคุณพี่หมอ
สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยกันแล้วกันครับคลิปคลิปนี้เราอยากจะหยิบยกเรื่องราว story ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็พ่อกานต์ชัยมาเล่าสู่กันฟังกันอีกแล้วหลังจากที่ไม่ได้เล่าเรื่องพ่อกานต์ชัยมาสักระยะหนึ่งเพราะว่าพ่อกานต์ชัยเนี่ยติดภารกิจที่จะต้องไปดูแลวงสองวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ที่พ่อโจเนาะได้รับมอบหมายได้มอบหมายพ่อกานต์ชัยเนี่ยมาเป็นผู้จัดการวงซึ่งมีงานก็ต้องไปดูแลไปประจำการนั่นแหละแล้วก็ได้มีการทำคอนเทนต์กับน้องใหม่สองคนนั่นแหละก็คือน้องวันใหม่แล้วก็น้องหมิวชนทิชาก็เพื่อที่จะ อ่ะถ้าพูดแบบ แบบเป็นตรรกะผู้ใหญ่และเป็นผู้บริหารจริงๆอ่ะก็เพื่อที่จะส่งเสริมผลักดันสนับสนุนให้วงสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยมีจุดขายมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะให้เด็กทั้งสองคนเนี่ยได้รับโอกาสดีๆเพื่อที่จะทำให้เด็กทั้งสองคนเนี่ยได้มีแสงได้มีที่ทำมาหากินอะไรประมาณนี้มันก็อาจจะมีดราม่านิดเล็กน้อยๆในส่วนของหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจพ่อกานต์ชัยอะไรประมาณนี้ว่าพอไปวงสองไม่เห็นถ่ายอุ๋งอิ๋งเพชรแพงเลยอาจจะตะกะเพี้ยนนิดหน่อยแหละเพราะว่าไปวงสองอุ๋งอิ๋งเพชรแพงอยู่วงหนึ่งทุกคนก็คงถ่ายคลิปน้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพงไม่ได้อยู่แล้วเนาะแต่ว่าพอนี่แหละเว้นว่างจากการทำงานเนาะไม่รู้ว่าพ่อกานต์ชัยอยู่ใกล้อุ๋งอิ๋งเพชรแพงเล่นอยู่ใกล้อะไรอย่างเงี้ยแกก็มักจะแวะมาหาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่ตลอดแล้วเวลาแกไลฟ์สดแกก็จะพูดถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่ตลอดแล้วก็จะมีคอมเมนต์ก่อกวนคอมเมนต์ทักทายคอมเมนต์ถามแหละว่า เดี๋ยวนี้ไม่ถ่ายอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วหรอหรือว่าเดี๋ยวนี้ไม่ไลฟ์สดให้มาลัยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วหรอเดี๋ยวนี้ลืมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วหรออะไรประมาณนี้นั่นเห็นอยู่ประจำแหละแต่ว่าก็รู้สึกแบบเออมันก็เป็นการตั้งคำถามได้ในอีกนัยยะหนึ่งแค่นั้นเองแต่ว่าอยากให้ทุกคนเปิดใจแล้วก็รับฟังเรื่องราวถอยออกมาสักก้าวหนึ่งแล้วก็จะได้เห็นบริบทของแต่ละคนว่าเขามีหน้าที่อะไรยังไงสุดท้ายแล้วเขาก็เป็นคนในครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันนั่นแหละครับรักกันเหมือนเดิมน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่ากันเหมือนเดิมและสุดท้ายแล้วพ่อกานต์ชัยก็ยืนยันอยู่ในไลฟ์สดของของแกนั่นแหละกานต์ชัยลำเพลิน Official อยู่ตลอดเวลาว่ายังไงลูกสาวก็ยืนหนึ่งยังไงลูกสาวก็ยืนหนึ่งเสมอยังไงก็คงรักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้อยู่เสมอแล้วก็ สองสาม วันที่ผ่านมานี้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี คงได้เห็นภาพบรรยากาศกันไปแล้วหลังจากที่พ่อกานต์ชัยเดินทางมาทัวร์คอนเสิร์ตกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ได้มาถ่ายคลิปน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ประจวบเหมาะกับวันที่สลากกินแบ่งรัฐบาลออกในเลขของเจ็ดสองพอดีพ่อกานต์ชัยขนเงินมาให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหลักแสนบาทแล้วทุกคนก็ถือว่าเป็นอะไรที่ปังมากจริงๆสำหรับ เอฟ ซี พลังเงียบช่องพ่อกานต์ชัยลำเพลิน Official เนาะก็ยังคงเหนียวแน่นก็ยังคงมีการโอนมาลัยน้ำใจให้กันอยู่ตลอดไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ต่างประเทศ เอฟ ซี ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นแฟนคลับพ่อกานต์ชัยด้วยแล้วก็รักลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยก็จะเห็นภาพบรรยากาศกัน มา สองสาม วันแล้วแหละทีละ ห้าหมื่น หกหมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น อะไรประมาณเนี้ยแล้ววันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ใช้คำว่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เนี่ยน่าจะมีความสุขไปตามๆกันหลังจากที่ไม่ได้เห็นโมเมนต์อุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อกานต์ชัยเนี่ยเดินจูงมือกันกอดกันหรือว่าเดินมาทักทายหยอกล้อเล่นกันแบบนี้มาสักระยะหนึ่งอะไรประมาณนี้แล้ววันนี้ก็ดูเหมือนว่าจะครบองค์พ่อซะด้วยเพราะว่าวันนี้พ่อโจก็เหมือนกับฟื้นไข้เสียงหายอะไรประมาณนี้ก็เดินทางมาหน้างานแล้วก็จะได้มาทักทายอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันด้วยแล้วพ่อกานต์ชัยก็อยู่ในส่วนของการถ่ายคลิปน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็คงได้เห็นภาพบรรยากาศกันไปแล้วเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงลดทิฐิของตัวเองลดอคติของตนเองแล้วก็วางใจไว้นิ่งๆดูเสพในส่วนของความสุขที่เราคิดว่ามันเป็นความสุขดีกว่าไม่ได้บอกว่าจะนู่นจะนี่จะนั่นบางคนเชื่อว่าเฟลแหละบางคนเชื่อว่าแบบน้อยใจแหละบางคนเชื่อว่าแบบไม่เชียร์แล้วไม่รักแล้วพ่อกานต์ชัยอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปให้เชื่อว่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี มีความคิดแบบเนี้ยไม่มากก็น้อยแต่ว่าน้องไม่อยากให้คิดแบบนั้นหรอกน้องอยากคิดแบบว่าเฮ้ยคนเรามันบริบทมันต้องก้าวต่อมันต้องเดินต่อมันต้องมีความเปลี่ยนแปลงแตกต่างและสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นอยู่ตลอดเหมือนหน่อไม้ที่โผล่ขึ้นมาได้ตลอดทุกซอกทุกมุมอะไรประมาณนี้แต่สุดท้ายแล้วคนที่จะเป็นกอไผ่ที่แข็งแรงได้เนี่ยก็เกิดมาจากหน่อไม้แล้วคนเพาะปลูกหน่อไม้นั้นก็ยังอยู่ในรอบข้างอยู่ในสวนของเขาและอุ๋งอิ๋งบ้านแพงก็คือกอไผ่ที่แข็งแรง มากๆแล้วก็พร้อมที่จะ support น้องๆหลายๆคนที่ต้องการมาพึ่งพาพึ่งใบบุญอะไรประมาณนี้แล้วก็เป็นผู้ดูแลผู้เลี้ยงดูผู้สนับสนุนผู้ support เนี่ยก็คอยที่จะรดน้ำพรวนดินพวกเขาเหล่านี้ให้เติบโตมาในรูปแบบของกอไผ่แล้วมันจะเหนียวแน่นเฮ้ยเราเป็น life coach ปะเนี่ยทำไมพูด <laughs> พูดจาดูมีสาระแต่ความจริงไม่มีสาระนะครับก็อยากจะเนี่ยเปรียบเทียบประมาณนี้แล้ววันนี้ก็ได้เห็นภาพบรรยากาศแล้วเชื่อว่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็คงมีความสุขใจสุขกายสบายใจไปตามๆกันแหละสำหรับคอนเทนต์พ่อกานต์ชัยแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่ได้มาเจอกันตลอด สองถึงสาม วันนี้แล้วก็ยังคงเป็นที่รักของพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี พลังเงียบอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้รับมาลัยกันไปแล้วเต็มๆสำหรับเจ็ดสองเชื่อว่าเฉพาะมาลัยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเจ็ดสองเนี่ยนั่นรวมรวมยอดแล้วน่าจะประมาณ สองสาม แสน สองสาม แสนได้แล้วไหมเฉพาะของพ่อกานต์ชัยก็แสนกว่าแล้วแล้วเฉพาะที่โอนมากับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอีกแล้ววันนี้ที่โอนมาอีกก็เชื่อว่าน่าจะปังไปอีกต่อเนื่องสำหรับ อะไรแบบนี้เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไปการันตีได้ว่าจะมางวดไหนอะไรยังไงอย่างที่พ่อยุทธบอกนั่นแหละว่า ถ้าตั้งใจบอกเนี่ยน้องจะไม่บอกแล้วก็น้องก็จะพูดไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าถ้าเขาจะให้เขาจะให้เองแล้วเขาคนนั้นคือใครนี่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็คงตั้งคำถามเหมือนนอนว่าเขาคนนั้นคือใคร ซึ่งน้องก็ไม่ได้รู้หรอกว่าเขาคนไหนคือใครแต่ว่ารู้สึกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คืออุ๋งอิ๋งเป็นที่รัก ที่ศรัทธาที่โอบอ้อมอารีของพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี รักแล้วก็เอ็นดูน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาตลอดระยะเวลาสามปีส่งผลทำให้เวลามีอะไรดีๆมีอะไรที่มันรู้สึกว่า support กันได้ก็ support กันไปอย่างเสื้ออย่างเงี้ย <laughs> น่ารักนะ มันก็จัดมาอีกแล้วหนึ่งตัวขาวดำเอาไว้ใส่ไปทำงาน เสื้อหอบฝันสามปีทุกคน แล้วเนื้อผ้านุ่มๆใส่สบายเราไว้ใส่ไปงานทางการหรือไม่ทางการก็ได้เนาะหมายถึงว่าก็นี่แหละมันเป็นอะไรที่ support เล็กๆน้อยๆได้พอที่จะไหวกำลังไหวเรากำลังเราไหวไม่ได้เหนื่อยมากเกินไปแล้วก็พร้อมที่จะ support อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้หลายๆคนเขาก็มักจะตั้งคำถามอย่างที่นั่นเคยบอกนั่นแหละว่าทำไมพูดเก่งแบบนี้ทำไมเป็นนักข่าวแบบนี้ทำไมไม่เชียร์คนอื่นบ้างหรือว่าไม่เชียร์คนที่ดังกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปเลยที่มีกระแสกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปเลยมันอาจจะได้ engagement มากกว่านี้แต่น้องก็อย่างที่บอกนั่นแหละครับเราชอบอุ๋งอิ๋งเรารักอุ๋งอิ๋งเราก็อยากเชียร์ศิลปินที่ ใช้คำว่าอะไรอยากเชียร์ศิลปินที่เราชื่นชอบอ่ะมันรู้สึกว่ามันสบายใจมากกว่าแค่นั้นเองไม่ได้บอกว่าคนอื่นไม่ดังไม่ได้บอกว่าคนอื่นไม่มีกระแสคนอื่นมีกระแสครับหลายๆคนมีกระแสในวงการบันเทิงเนี่ยมีเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นแหละที่มีกระแสแต่เราสบายใจที่จะเชียร์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็รู้สึกว่าพูดเรื่องน้องแล้วมันรู้สึกสบายใจแล้วรู้สึกแบบว่าไม่ได้เฟกไม่ได้ฝืนที่จะมาเล่าเรื่องอะไรแบบเนี้ยให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันมันก็เลยเป็นสิ่งที่อยากจะมาสะท้อนเรื่องราวแบบนี้สู่กันฟังแค่นั้นเองครับ แน่นอนคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเลยอยากจะหยิบยกเรื่องราวของพ่อกานต์ชัยกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่ แสดงโมเมนต์น่ารักน่ารักแบบนี้ให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เห็นกันหลังจากที่ไม่ได้เห็นมานาน ก็มันเกิดความเบ่งบานหัวใจ เกิดความสุขในหัวใจพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี หลายๆคนนั่นเชื่อแบบนั้นแน่นอนครับหากใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ไว้ด้วยกันแล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งวงการหมอลำก็จะหยิบยกเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังในสไตล์ของพี่ฮักนักข่าวสำหรับคลิปนี้นั่นต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ